ลุง พี่เป็นตำรวจจากโรงพักอ่างทองนะ
พี่สงสัยว่าเราจะมีสิ่งของผิดกฎหมาย
นี่ปืนของใคร
ช่วงหน้า นาทีฉุกเฉิน
ในขณะที่10ตำรวจเอกพงศกรกำลังเข้าตรวจค้นอาวุธจากผู้ต้องสงสัยอยู่นะครับเขาก็ต้องพบกับนาทีฉุกเฉินทันทีเมื่อคนร้ายนั้นได้ใช้อาวุธปืนจ่อมาที่ศีรษะของเขาแล้วลั่นไกทันทีเลยครับ แต่ท่านผู้ชมเชื่อไหมครับว่าโชคนั้นไม่เข้าข้างคนผิด อาวุธปืนนั้นไม่สามารถที่จะทำอันตรายต่อ10ตำรวจเอกพงศกรได้ เพราะอะไรไปติดตามชมกันดูครับ
ขณะที่10ตำรวจเอกพงศกรปฏิบัติหน้าที่อยู่ในโรงพักเสียงวิทยุแจ้งเหตุก็ดังขึ้น
รถเก๋งพุ่งชนรถปิกอัพมีผู้ได้รับบาดเจ็บ
ผมได้รับแจ้งว่ามีคดีรถชนกัน แล้วทีนี้ แป๊บหนึ่งผมก็ได้รับโทรศัพท์จากญาติ ว่า โดนรถชนผมก็เลยจะไปเยี่ยมญาติ ที่โรงพยาบาลอ่างทอง
10ตำรวจเอกพงศกรใช้เวลาไม่ถึง15นาทีก็มาถึง
ชาเป็นไงบ้าง
โอ้โห แย่เลย ไม่รู้มันขับรถกันยังไง
พี่เนี่ยคู่กรณีเขาอยู่ข้างในอ่ะพี่เหมือนเขาพูดถึงปืนอ่ะพี่
อ้าวแล้วเองรู้ได้ไง
ก็ตอนที่ผมอยู่ข้างในอ่ะพี่ เขาอ่ะยืมโทรศัพท์ผม
คู่กรณีเนี่ยยืมโทรศัพท์โทรหาญาติเขาโทรหาพ่อเขา
พี่ครับพี่โทษทีพี่ผมขอยืมโทรศัพท์โทรหาญาติหน่อยพี่ คือโทรศัพท์ผมลืมไว้ในรถนะครับ
ได้ครับ
ทั้งญาติของพงศกรและคู่กรณีต่างก็บาดเจ็บหมอจึงส่งตัวทั้งคู่มาที่ห้องเอ็กซเรย์
พี่รอแป๊บนึงพี่เดี๋ยวรอโทรศัพท์
ได้
พอดีเขายืมโทรศัพท์อยู่
ฮัลโหลพ่อเหรอผมขับรถชนนะเนี่ยอยู่โรงพยาบาลอ่างทองพ่อ พ่ออยู่ไกลปะเนี่ย ดีผม พกปืนมาด้วยพ่อ พ่อมาเอาของกลับไปบ้านหน่อยนะ
ของพวกปืนหรือยาอะไรทุกอย่างเนี่ยพี่ผมก็ไม่รู้เหมือนกันเนี่ยพี่
ถ้างั้นเองดูชาไว้เดี๋ยวพี่จะเข้าไปดูข้างในเอง
ได้ครับพี่
เพื่อความปลอดภัย10ตำรวจเอกพงศกรจึงเข้าไปตรวจสอบดู
ลุง พี่เป็นตำรวจจากโรงพักอ่างทองนะ เดี๋ยวขออนุญาตตรวจค้นหน่อย
ผมไปถึงผมก็แสดงตัว พี่เป็นตำรวจนะ โรงพักเมืองอ่างทอง พี่ขออนุญาตตรวจค้นพี่สงสัยว่าเราจะมีสิ่งของผิดกฎหมาย เขาก็พยักหน้า
10ตำรวจเอกพงศกรหยิบถุงพลาสติกขึ้นมาตรวจดู และสิ่งที่เขาพบก็คือเสื้อที่เปื้อนเลือดและอาวุธปืนอีกหนึ่งกระบอก
นี่ปืนของใคร
ผมไม่รู้
เดี๋ยวพี่ค้นเจอที่ตัวเรานะ งั้นพี่ขออนุญาตตรวจค้นตัวหน่อย
วิธีนี้เพื่อให้แน่ใจว่าไม่มีสารเสพติดซ่อนอยู่
ผมว่าผมแสดงตัวแล้วพี่ตำรวจนะโรงพักเมืองอ่างทองถ้าเขาเป็นตำรวจเขาต้องบอกแล้วว่า อ๋อพี่ผมก็เป็นตำรวจ
เมื่อไม่พบพงศกรจึงโทรศัพท์ไปที่โรงพักเพื่อแจ้งเรื่องอาวุธปืน
ฮัลโหล
ผมร้อยเวรครับ
ผมพงศกรนะครับแจ้งร้อยเวรทราบครับ
เขาก็แจ้งว่าตัวผู้ต้องหาเนี่ยมีอาวุธปืน แต่พอขณะกำลังคุยนี่ กันเนี่ยก็เสียงก็ หายไป
ร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิรับรู้ได้ถึงความผิดปกติที่เกิดขึ้นจากการพูดคุยโทรศัพท์ครั้งนี้
ก็แปลกใจว่าทำไมคุยกันอยู่ดีแล้วทำไมเงียบไปอะไรยังไงครับพอหลังจากนั้นก็รีบไปที่โรงพยาบาล
เมื่อไปถึงเขาก็พบสิบตำรวจเอกพงศกรในสภาพที่สะบักสะบอมบริเวณแขนและใบหน้ามีรอยฟกช้ำอยู่หลายแห่งส่วนคู่กรณีก็ได้รับบาดเจ็บไม่น้อยและถูกจับกุมไว้แล้ว
ตอนผมไปถึงเนี่ยตัวผู้ต้องหาเนี่ยถูกจับแล้วตอนนั้นกำลังอยู่ระหว่างเย็บแผล ที่เกิดจากอุบัติเหตุรถเฉี่ยวชน
เกิดอะไรขึ้นก่อนหน้านี้ ร้อยตำรวจโทณัฐวุฒิจึงได้ให้สิบตำรวจเอกพงศกรเล่าเหตุการณ์ให้ฟัง โดยเฉพาะในช่วงที่เขาได้ยินเสียงการต่อสู้เกิดขึ้นในขณะที่ฟังโทรศัพท์อยู่
พอคุยยังไม่วางสายเลยพี่ตำรวจนี่มันก็โดดล็อกคอ
เราได้ตรวจ ค้นอาวุธของคนร้ายที่
เป็นเพราะผู้ต้องหาเข้าใจว่าพงศกรไม่ใช่ตำรวจจึงตรงเข้าไปคว้าปืนขึ้นมาจ่อยิงเขาทันที
ใส่ผมเนี้ย พอเขาล็อกคอผมแล้วเขาก็ หันกลับมาเลย ใส่ผมเลย เนี่ยอย่างนี้เลยเนี่ยผมได้ยินผมยังเสียวเลยเนี่ยดังอย่างเงี้ยผมยังไม่กล้าจ่อหัวยิงตัวเองเลย
ในนาทีไม่คาดคิดนั้นเสียงสับไกก็ดังขึ้นแต่กระสุนปืนไม่ทำงาน
ผมได้ยินเสียงผมยังโอ้ผมยังเย็นวูบไปโอ้โหรอดตายแล้ว คว้าปืนกระบอกที่วางมาตีผม
ผู้ต้องหาเปลี่ยนมาใช้ปืนฟาดเข้าไปที่ศีรษะของสิบตำรวจเอกพงศกรแทนวินาทีต่อมาการต่อสู้ก็เกิดขึ้น
เขาสักลายเต็มตัวเลย มีบาดแผลมีอะไรเพราะรถชนนะครับผมไม่คิดว่าเขาจะสู้เลย
ทั้งคู่กอดรัดฟัดเหวี่ยงจนออกมานอกห้องทำเอาเจ้าหน้าที่ต้องวิ่งหนีด้วยความตกใจเพราะเห็นอาวุธปืน
ก็เลยดันกันที่ประตูผมก็เลยผลักประตูเปิดออกแล้วผมก็ร้อง ใครอยู่ห้องกลางช่วยผมทีช่วยผมทีผมปั้นอยู่กันมาประมาณ5 นาที
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที ช่วยแจ้งตำรวจทีรปภ แจ้งช่วยแจ้งตำรวจที
มันจะเบียดผมก็ดันเหมือนกันทันกัน
ช่วยนะครับช่วยนะครับผมเป็นตำรวจครับไอ้นี่มันโจรครับไอ้นี่มันโจร
เมื่อรปภ.และเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลมาถึงก็ช่วยกันจับผู้ต้องหาแยกออกมาและควบคุมตัวไว้เพื่อรอตำรวจต่อไป
พอ5 นาทีทางสารวัตรทาง เจ้าหน้าที่ตำรวจโรงพักก็ไปช่วยกันแล้วก็เกิดการชุลมุนวุ่นวายกัน
เมื่อไปถึงตำรวจก็นำกุญแจมือมาใช้ควบคุมตัวผู้ต้องหาและส่งตัวเขาให้แพทย์ลงมือรักษาบาดแผลที่เกิดจากอุบัติเหตุรถชนรวมทั้งยังพบอาวุธปืนพร้อมกระสุนตกอยู่ที่พื้นทำให้หลายคนสงสัยว่าพงศกรรอดตายมาได้อย่างไร
นี่ปืนของใครไอ้หนุ่ม
ผมไม่รู้
พงศกรเล่าให้ฟังว่าหลังจากเจออาวุธปืนเขาก็ปลดแมกกาซีนลูกปืนออก
คนเจอที่ตัวเรานะ
ผมปลดแม็กออกเขาเห็นตอนปลดแม็ก ทีนี้ผมก็เลยวางแม็กไว้ข้างหลังมันมีโต๊ะอยู่ แล้วผมก็เลยหันหลังกลับมา ปืนนั้นอยู่ในลักษณะนี้ครับ อยู่ลักษณะนี้พร้อมใช้ปลดออกมาหนึ่งปลดมาแล้วลูกจะอยู่ข้างในหนึ่งนัดยิงได้ครับ เขา ต้องเชื่อแน่นอนว่าปืนเนี่ยยังเหลืออีกหนึ่งนัดเพราะว่าตอนถอดแม็ก เขาเห็น
พงศกรนะครับแจ้งร้อยเวรครับ
เมื่อผู้ต้องหาเข้าใจว่าพงศกรไม่ใช่ตำรวจเขาจึงตรงเข้าจู่โจมที่ด้านหลัง ก่อนที่จะคว้าปืนมาจ่อยิงที่ศีรษะของพงศกรโดยเข้าใจว่ายังมีกระสุนอีกหนึ่งนัดอยู่ในกระบอกปืน ทำไมผู้ต้องหาจึงเข้าใจเช่นนั้น
แล้วผมหันหลังมากระชากออก
อ๋อไอ้ตอนที่พี่กระชากออกเขาไม่เห็น
ใช่ครับ
เพราะความรอบคอบ พงศกรได้กระชากลำกล้องให้ลูกกระสุนลูกสุดท้ายกระเด็นออกมาก่อนที่จะวางปืนไว้เขาจึงรอดตายมาได้อย่างหวุดหวิด
ไม่ ฮะ เห็นปืนใครก็ต้องกลัวครับมีลูกไม่ลูกทุกคนต้องกลัวอยู่แล้วปืนมาตรงหน้าเนี่ย มันหลบไปไหนไม่ได้เลยครับช่วงนั้นน่ะใช่ไหม
ผมเชื่อว่าถ้าวันนั้นถ้าไม่ปลดลูกกระสุนปืนออกจากแม็กออกจากลังเพลิง14 นัดต้องมีการสูญเสียผมเชื่อว่าอย่างน้อย ไม่1 2 3 หรือ 4เราคาดการณ์ไม่ได้
หลังจากเหตุการณ์จบลงทางตำรวจได้ไปตรวจค้นรถของผู้ต้องหาที่ประสบอุบัติเหตุและได้พบยาไอซ์ซึ่งบรรจุอยู่ในหลอดกาแฟ
เบื้องต้นเนี่ยแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเจ้าพนักงานก็มีอาวุธปืนและเครื่องกระสุนปืนไว้ในครอบครองโดยไม่รับอนุญาตแล้วก็มียาเสพติดให้โทษประเภทที่1ยาไอซ์ โดยผิดกฎหมายและเสพยาเสพติดให้โทษประเภทที่1เมทแอมเฟตามีนโดยผิดกฎหมาย
นี่คือผลของการเสพยาเสพติดทำให้ผู้ต้องหาได้รับบาดเจ็บจากอุบัติเหตุรถชนที่เกิดขึ้นสุดท้ายก็หนีไม่พ้นต้องติดคุกติดตาราง
ถ้ามันลั่นมานัดหนึ่งเนี่ย หัวแบะครับสมองกระจายครับ ผมก็คงไม่ได้มานั่งอยู่ตรงนี้ครับ
ต้องบอกว่าเรื่องนี้ไม่ได้เกี่ยวข้องกับเรื่องเครื่องรางของขลังแต่อย่างใดนะครับ เป็นเพราะการทำงานที่รอบคอบของ10ตำรวจเอกพงศกรล้วนๆเลยนะครับที่ทำให้เขานั้นรอดชีวิตมาได้ และสำหรับชนวนเหตุของเรื่องนี้ก็หนีไม่พ้นเรื่องของยาเสพติดอีกแล้วครับท่าน เพราะฉะนั้นถ้าอยากให้สังคมของเราสงบสุข ถ้าท่านใดพบเห็นเบาะแสเกี่ยวข้องกับยาเสพติดช่วยแจ้งไปที่สายด่วน 1688 ทันทีครับ
ติดต่อทีมงาน 022750046 ต่อ 458 และ 0814147885